แล้วแกไม่โกรธฉันแล้วเหรอ
เรื่องอะไรล่ะนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่แกมาฉลองวันเกิดโดยที่ไม่ได้ชวนฉันน่ะ ก็โกรธนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของแก กับไอเว ฉันไม่เคยโกรธแกเลยนะนี่ ความรักของแก หัวใจของแก ฉันไม่มีสิทธิ์ไปบังคับแกได้หรอก